เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ จงยำเกรงพระเจ้าเท่านั้น ตอนที่สอง ข้อพระคำหลัก อิสยาห์ บทที่แปดข้อที่สิบสองถึงสิบสาม สิบสอง พวกเจ้าอย่าเรียกว่าการร่วมคิดกบฏ ในทุกสิ่งที่ชนชาตินี้เรียกว่าการร่วมคิดกบฏ และพวกเจ้าอย่ากลัวในสิ่งที่เขาทั้งหลายกลัวและอย่าหวาดหวั่น สิบสาม แต่พระยาเวห์จอมทัพนั้นแหละ ที่พวกท่านต้องถือว่าศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ท่านต้องกลัว และทรงเป็นผู้ที่ท่านต้องหวาดหวั่น อ่านพระคัมภีร์ สดุดี บทที่หนึ่งร้อยสิบสองข้อที่หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สรรเสริญพระยาเวห์ คนที่ยำเกรงพระยาเวห์ก็เป็นสุข เขายินดีอย่างยิ่งในพระบัญญัติของพระองค์ สอง พงศ์พันธุ์ของเขาจะมีอำนาจในแผ่นดิน พวกคนเที่ยงธรรมจะรับพระพร สาม ทรัพย์สินและความมั่งคั่งอยู่ในบ้านของเขา และความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจ สี่ ความสว่างผุดขึ้นมาในความมืดให้คนเที่ยงธรรม เขาเป็นผู้มีพระคุณ มีความกรุณาและความชอบธรรม ห้า คนที่เมตตาคนอื่นและให้ยืม ก็อยู่เย็นเป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินกิจการของเขาด้วยความยุติธรรม หก เพราะเขาจะไม่คลอนแคลนเลย คนชอบธรรมจะมีคนระลึกถึงอยู่เป็นนิจ เจ็ด เขาจะไม่กลัวข่าวร้าย ใจของเขามั่นคง วางใจในพระยาเวห์ แปด ใจของเขามีที่พึ่งพิง เขาจะไม่กลัว จนกว่าจะเห็นคู่อริของเขาพ่ายแพ้ เก้า เขาแจกจ่าย เขาได้ให้แก่คนยากจน ความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจ เขาจะมีอำนาจและเกียรติ สิบ คนอธรรมเห็นเข้าก็โกรธ เขาขบเคี้ยวเคี้ยวฟันแล้วละลายไป ความปรารถนาของคนอธรรมย่อมสูญไป เนื้อหา บางคนเกรงกลัวแม่มด พ่อมด และพลังแห่งความมืดอื่นๆ บางคนกลัวเจ้านาย บางคนกลัวความล้มเหลว และน่าแปลกใจมากที่บางคนกลัวความสำเร็จ มีบางคนที่กลัวเงาของตัวเองด้วยซ้ำ ผมรู้ว่าผู้คน สถานการณ์ หรือแม้แต่สิ่งของหลายอย่างอาจดูน่ากลัวได้ อย่างไรก็ตาม ท่านต้องเข้าใจว่า สองทิโมธี บทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด กล่าวว่า เจ็ด เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขลาดกลัวแก่เรา แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรัก และการบังคับตนเองแก่เรา พระเจ้าเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวในจักรวาลทั้งหมดที่ควรค่าแก่การเกรงกลัว พระเยซูตรัสในมัทธิว บทที่สิบข้อที่ยี่สิบแปด ว่า ยี่สิบแปด อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กาย แต่ไม่สามารถฆ่าจิตวิญญาณ แต่จงกลัวพระองค์ผู้ทรงสามารถทำลายทั้งจิตวิญญาณและกายในนรกได้ เมื่อท่านกลัวผู้คน สถานการณ์ หรือสิ่งใดก็ตาม ท่านไม่ได้เดินในอิสรภาพที่พระเยซูทรงจ่ายให้ท่านมีอย่างเต็มเปี่ยม หากท่านยังคงกลัวบางสิ่งบางอย่าง นั่นหมายความว่าท่านยังไม่เข้าใจว่าพระเยซูทรงทำให้ท่านเป็นอิสระอย่างแท้จริง ยอห์น บทที่แปดข้อที่สามสิบหก สามสิบหก เพราะฉะนั้นถ้าพระบุตรทรงทำให้พวกท่านเป็นไท ท่านก็เป็นไทจริงๆ ไม่สำคัญว่าท่านจะร่ำรวย ฉลาด มีชื่อเสียง หรือมีอิทธิพลเพียงใด หากท่านกลัว ท่านกำลังใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความทรมานและตกอยู่ภายใต้การเป็นทาสอยู่ตลอดเวลา หนึ่ง ยอห์น บทที่สี่ข้อที่สิบแปด สิบแปด ในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสีย เพราะความกลัวเกี่ยวข้องกับการลงโทษ และผู้ที่กลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ เมื่อพระเยซูทรงปลดปล่อยใครก็ตามให้เป็นอิสระ พระองค์จะทรงมอบทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและความเป็นพระเจ้าแก่คนนั้น ทุกสิ่งที่คนนั้นต้องการเพื่อสร้างอิสรภาพให้กับตนเอง สอง เปโตร บทที่หนึ่งข้อที่สาม สาม ฤทธิเดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เรา ที่จำเป็นต่อชีวิตและต่อการดำเนินตามทางพระเจ้า โดยการรู้จักพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เอง พระเยซูเสด็จมาเพื่อทรงช่วยเราให้พ้นจากความกลัวความตาย ฮีบรู บทที่สองข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้า สิบสี่ บุตรทั้งหลายมีเลือดและเนื้อเช่นกันอย่างไร พระองค์ก็ทรงมีส่วนเช่นนั้นด้วยอย่างนั้น เพื่อโดยทางความตายนั้น พระองค์จะทรงทำลายมารผู้มีอำนาจแห่งความตาย สิบห้า และจะทรงปลดปล่อยบรรดาคนเหล่านั้นที่ตกเป็นทาสมาตลอดชีวิตเนื่องจากความกลัวตาย เมื่อใครก็ตามมาหาพระเยซูคริสต์ เขาหรือเธอไม่จำเป็นต้องกลัวความตายอีกต่อไป พระคัมภีร์กล่าวไว้ในสดุดี บทที่หนึ่งร้อยสิบสองข้อที่หนึ่ง ว่า หนึ่ง สรรเสริญพระยาเวห์ คนที่ยำเกรงพระยาเวห์ก็เป็นสุข เขายินดีอย่างยิ่งในพระบัญญัติของพระองค์ ข้อพระคัมภีร์นี้ระบุอย่างชัดเจนว่าผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าเป็นสุขอย่างแท้จริง ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าจะชื่นชอบพระบัญญัติของพระองค์มาก ท่านไม่สามารถอ้างได้ว่ายำเกรงพระเจ้าและดูถูก ไม่เคารพ หรือฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์ เมื่อท่านยำเกรงพระเจ้า ท่านจะรักกฎหมายของพระองค์และเชื่อฟังกฎหมายเหล่านั้น ท่านที่รัก ไม่จำเป็นต้องกลัวใครหรือสิ่งใด พระเจ้าคือผู้เดียวที่ท่านควรกลัว วางใจในพระองค์แล้ว พระองค์จะทรงช่วยท่านให้พ้นจากความกลัวทุกรูปแบบ จดจ่ออยู่กับพระเจ้า ชื่นชมยินดีในพระวจนะของพระองค์ เชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์แล้วพระองค์จะทรงรักษาท่านไว้ในสันติสุขตลอดชีวิตของท่าน อิสยาห์ บทที่ยี่สิบหกข้อที่สาม สาม พระองค์จะทรงพิทักษ์ผู้มีใจแน่วแน่ไว้ในสวัสดิภาพที่สมบูรณ์ เพราะเขาวางใจในพระองค์ ประเด็นสำคัญ วางใจในพระเจ้าแล้วพระองค์จะทรงช่วยท่านให้พ้นจากความกลัวทุกรูปแบบ